พออยู่ไหวไหม
ไม่ไหวก็ต้องไหวป่ะ
โอมปะเคกาเมจะรูเปกิลิสิ
อยู่บ้านใหม่นะแม่
บ้านมันเก่าแค่ไหนเนี่ย
น่าจะเก่ามากเลยครับ พี่อย่าปล่อยให้หมาพี่เอาไปเพ่นพ่านข้างนอกนะ
ทำไมอ่ะ
คนมุสลิมบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบหมาพี่
นี่พ่อต้องไปหาหมอปะเนี่ย
ใช้ไปทำไม
ก็หลังออกจากโรงพยาบาลพ่อยังไม่ไปหาหมออีกเลยนี่ ดูหน้าก็รู้แล้วว่าไม่ได้นอน แถวนี้ไม่มีคนพุทธเลยเหรอ
หนองจอกอะเขาเรียกกันว่าดงแขก
จริงๆเราไม่ต้องไปสนิทกับใครแถวนี้ก็ได้นะ
ทำไมคิดงั้นน่ะ
เพราะว่าบ้านหลังนี้คนแถวนี้ไม่ปกติ แล้วมาเขียนอะไรหน้าบ้านผมเมื่อคืน
ดูอา
ผมอยู่ดีๆกับลูกผมเนี่ยถ้าไม่อยากมีเรื่องนี้ไม่ต้องมายุ่งกับครอบครัวผม
ที่มันเพี้ยนเด็กๆมันเคร่งนะแต่มันเกิดร้อนวิชาไปเล่นของลองของมันโดนของเข้า
เล่นของหมายถึงเสกใส่คนนะ
พวกคำสาปพวกมนต์ดำ
ตกลงมันเกี่ยวกับบ้านเราปะ
จริงๆก็เกี่ยวนะ
ป๊าบอกว่ามันเป็นคำสาป
ผีมันเลือกศาสนาได้ด้วย
บังไม่ชอบให้คนพุทธมาอยู่แถวนี้เหรอ
พ่อเธอ ทิ้งสิ่งที่ไม่ควรจะทิ้ง และสร้างสิ่งที่ไม่ควรจะสร้าง ไปซะ ก่อนที่มันจะชิบหายไปมากกว่านี้
ตายแล้ว
ว่าเป็นควายกับกูฉันขึ้นไปชั้นต่ำ
เล่นของใส่พวกเราอ่ะกูไม่ต้องไปอยู่บ้านหลังนี้ก็ได้
สิ่งที่หลวงพ่อสัมผัสมันอยู่นอกเหนือจิตวิญญาณของหลวงพ่อ
ตอนนี้เริ่มมีคนตายเพิ่มแล้ว เริ่มเป็นปัญหากับทั้งชุมชนแล้ว